สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณนิดและครูเป้าในรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้กับคุณครูน่ารักค่ะ
กับคุณครูน่ารัก ค่ะ วันนี้คุณครูนิดมีสาระดีๆอะไรมาฝากนักเรียนคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณนิดมีเรื่องของการจัดจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิตมาฝากเด็กๆนั่นเองค่ะครูเป้า
ค่ะเกี่ยวกับการจำแนกของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะคุณครูนิด
สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาของเราเนี่ยทำไมจะต้องจัดจำแนกสิ่งมีชีวิต เพราะว่าการจำแนกสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะทำให้ง่ายต่อการจัดกลุ่มนั่นเองนะคะครูเปาเคยสังเกตไหมคะว่าที่บ้านครูเปาอะค่ะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ จะมีวัวนะคะ
ค่ะ
มีสุนัขแล้วก็มีไก่ค่ะคุณนิด อันนี้เกี่ยวกับการจัดกลุ่มไหมคะ
เกี่ยวค่ะที่ครูเปาพูดมาก็จะเป็นกลุ่มสัตว์ทั้งหมดเลยนะคะก็นอกจากกลุ่มสัตว์นะคะก็จะมีกลุ่มพืชด้วยเหมือนกันนะคะครูเปาที่เราจัดจำแนกออกมาค่ะแล้วก็มีกลุ่มพิเศษอีกกลุ่มนึงก็คือ
ค่ะ ค่ะ กลุ่ม
ไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์นั่นเองนะคะ
อ่ะ ครูเปาก็สนใจกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นี่นะคะมันเป็นยังไงกันนะคุณครูนิด
ค่ะกลุ่มนี้นะคะเดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะคะคุณนิดจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าการจัดจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิตของเราเนี่ยทำไมจะต้องจำแนกเพื่ออะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้กลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพืชหรือเป็นสัตว์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ที่ในแต่ละชุมชนก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะครูเปา
ค่ะ
แต่ละพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่เท่ากันดังนั้นกลุ่มสิ่งมีชีวิตก็จะมีไม่เหมือนกันด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะถูกจัดจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิตออกเป็น3กลุ่มหลักๆเลยนะคะจะมีกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์แล้วก็ไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องจำแนก
ค่ะ
ก็คือกลุ่มพืชค่ะ
ค่ะคุณนิด
ดูได้ไงว่าเป็นพืช
นั่นสิค่ะ
ก็จะต้องอาศัยในเรื่องของการดูลักษณะหรือว่าโครงสร้างภายนอกนั่นเองนะคะเป็นส่วนประกอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครูเปาคิดว่าโครงสร้างภายนอกของพืชมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะมีรากลำต้นกิ่งใบดอกและผลค่ะคุณนิด
ใช่แล้วค่ะนี่คือโครงสร้างหรืออวัยวะของพืชนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นสัตว์ล่ะคะครูเปามีอวัยวะอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีตาหูจมูกปากแล้วก็หางไหมคะคุณนิด
ใช่ค่ะซึ่งสัตว์บางชนิดก็จะมีทั้งหางสั้นแล้วก็หางยาวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางชนิดมีปีกด้วยนะคะครูเปา
ค่ะ
นี่จะเป็นอวัยวะภายนอกนะคะซึ่งบางชนิดเนี่ยไม่ได้มีปีกทุกอันถูกไหมคะ
ค่ะ
บางตัวมีปีกบางตัวไม่มีปีกและบางตัวมีปีกก็บินไม่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในเรื่องของกลุ่มสัตว์ต่อไปนะคะ
พอมันจบตรงที่
ไม่แล้วมันก็จะไปต่ออันดับอันแรกที่พูดถึงเรื่องกลุ่มพืช
อันแรก อ่า อืม
มีอะไรบ้าง
พืชมีอะไรบ้างโอเคได้
มันยังอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้โอเค
โอเค
แล้วอ่า
ค่ะครูเปากลุ่มแรกนะคะที่เราจะทำการจำแนกค่ะเราต้องดูโครงสร้างหรือว่าส่วนประกอบภายนอกเป็นหลักค่ะเช่นพืชค่ะครูเปา
ค่ะ ค่ะคุณนิด
เราจะแยกส่วนประกอบภายนอกได้เป็นอะไรบ้างคะ
ก็จะมีรากนะคะ
ค่ะ
ลำต้นนะคะกิ่งใบ ดอกและผลค่ะคุณนิด
ค่ะ นี่ก็คือโครงสร้างหรือส่วนประกอบภายนอกของต้นไม้นั่นเองหรือว่าพืชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพืชแทบจะทุกชนิดเลยค่ะครูเปามีโครงสร้างอย่างที่ครูเปาพูดมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพบว่ามีโครงสร้างเหล่านี้อยู่เราก็จะถูกจัดให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับกลุ่มพืชนั่นเองนะคะส่วนต่อมาค่ะถ้าเป็นกลุ่มสัตว์บ้างเราจะถูกแยกออกมาตามอวัยวะค่ะ
ค่ะ
อวัยวะภายนอกของสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะครูเปา
ก็จะมีตาค่ะคุณนิดมีหูนะคะคุณนิดมีขาค่ะแล้วก็มีจมูก
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
ปากค่ะ
ใช่ค่ะและสัตว์บางชนิดนะคะเด็กๆก็จะมีหางด้วยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งหางสั้นและหางยาวด้วยเหมือนกันสัตว์บางชนิดจะมีขา2ขา
ค่ะ
หรือบางชนิดก็จะมี4ขาค่ะหรือถ้าดูอีกบางชนิดก็จะมีปากที่มีลักษณะเป็นงวงยาวๆด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างภายนอกของสัตว์เนี่ยถ้ามีอวัยวะเหล่านี้อยู่นะคะเราจะจับไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะก็คือกลุ่มสัตว์นั่นเองค่ะ
ค่ะคุณนิด
แต่ว่าในกลุ่มสัตว์เนี่ยจะถูกแยกอีกนะคะเพราะว่าเขาจะมีในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยค่ะการออกลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งโครงสร้างของร่างกายสัตว์บางชนิดเนี่ยจะมีโครงสร้างที่มีกระดูกสันหลังนะคะ
ค่ะ
หรือบางชนิดไม่มีกระดูกสันหลังนะคะเด็กๆทำไมถึงไม่มีกระดูกสันหลัง สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยค่อนข้างพิเศษหน่อยค่ะคือลำตัวจะนุ่มนิ่มนะคะแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเลยค่ะ
ทำไมคะ อืม ค่ะ อา
เช่นอะไรบ้างหนอนค่ะครูเปา
จริงเหรอคะคุณนิด
ใช่ค่ะเราจะเห็นว่าหนอนเนี่ยจะเคลื่อนไหวหรือว่าเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเลยลำตัวนุ่มนิ่มนะคะแล้วก็สามารถโค้งงอได้ตามส่วนต่างๆของต้นไม้เลยแม้กระทั่งส่วนที่เป็นหนาม
อา นี่ อ๋อค่ะ
เขาก็สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้โดยที่หนามไม่ปักตัวเขาเลยนั่นเองค่ะครูเปา
ค่ะและอีกชนิดหนึ่งเหรอคะคุณนิดที่อยู่ในดินน่ะ
ทีนี้
ดึบๆอยู่น่ะ
ไส้เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มี
อากระดูกสัน
กระดูกอยู่ในร่างกายเราเรียกว่าสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นเดียวกันนะคะ
อา ใช่ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวคุณนิดจะเล่าให้ฟังต่อไปนั่นเองค่ะทีนี้เราแยกได้แล้ว2กลุ่มกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์นะคะอาศัยโครงสร้างภายนอกเป็นเกณฑ์เนาะ
กลุ่มสัตว์ ค่ะ
ต่อมากลุ่มสุดท้ายแยกยังไงแยกเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์อย่างที่บอกไป
อาค่ะมันแยกยังไงคะคุณนิด
เพราะว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีบางส่วนที่ไม่เหมือนกับพืช
ค่ะ
แล้วก็เขาไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนสัตว์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
เราจะมาทำความรู้จักกับการจัดจำแนกกลุ่มพืชอันแรกก่อนนะคะที่เราใช้ในเรื่องของอวัยวะภายนอกเป็นเกณฑ์หรือโครงสร้างภายนอกนั่นเองนะคะอย่างที่บอกไปมีรากลำต้นใบดอกผล
ค่ะ
ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันสักอย่างเลยนะคะ
อาค่ะคุณนิด
รากอยู่ในดินนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำหน้าที่ในส่วนของการดูดอาหาร หรือสารอาหารต่างๆเนี่ยส่งผ่านไปยังลำต้นนะคะ ไปยังกิ่ง แล้วก็ไปยังใบดอกและผลนะคะ
ค่ะ
ใบก็ทำหน้าที่ในส่วนของการหายใจ แล้วก็คายน้ำ ดอกทำหน้าที่ในส่วนของการผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ออกลูกออกผลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละส่วนทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน แต่เขาทำหน้าที่สัมพันธ์กันนะคะ นี่คือโครงสร้างภายนอกของพืชค่ะ
ค่ะต่อไป
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็น สิ่งที่มีชีวิตที่มีสีเขียว อย่างแรกเลยต้องมีสีเขียว สารที่มีสีเขียวอยู่ในใบไม้ เราเรียกว่าอะไรนะคะครูเปา
อืม คลอโรฟิลล์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สารคลอโรฟิลล์ตรงนี้ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในส่วนของการสร้างอาหาร แต่ว่าอยู่ดีๆจะสร้างเองเลยไม่ได้นะคะครูเปา
ค่ะ
ต้องอาศัยแสงแดดนะคะ จากดวงอาทิตย์ด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการสร้างอาหารของพืชนะคะ
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นความพิเศษของพืชคือมีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์และที่สำคัญคือสร้างอาหารเองได้ไม่ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ
ค่ะ
แต่ข้อเสียคือพืชเคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะครูเปา
เออใช่ค่ะคุณนิด
เพราะฉะนั้นเขาสร้างอาหารเองได้แล้วเขาก็เลยเดินไม่ได้นะคะ
อา
ไปหาอาหารไม่ได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่าพืชเป็นผู้ผลิตนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อมากลุ่มสัตว์เป็นยังไง
กลุ่มสัตว์เป็นยังไงคะคุณนิด
เราดูจากโครงสร้างภายนอกอย่างที่บอกไปมีหูตาจมูกปีกหางนะคะ
ใช่ค่ะหาง
สิ่งเหล่านี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ กลุ่มสัตว์จะเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสร้างอาหารเองไม่ได้ต้องทำยังไง ก็ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารค่ะ
ค่ะ
สัตว์จะถูกแบ่งเป็นกลุ่มที่กินทั้งพืชเป็นอาหาร
ค่ะ
กินสัตว์เป็นอาหาร หรือบางกลุ่มเนี่ยกิน2อย่างเลยค่ะ กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารใช่ค่ะ
ทั้งพืชและสัตว์ ใช่
ทีนี้เมื่อเขาสร้างอาหารเองไม่ได้ ก็กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เขาถึงจำเป็นจะต้องเคลื่อนที่ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องจำไว้เพื่อใช้ในการทำข้อสอบด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
คนเราก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม
อืม
คล้ายๆกับสัตว์เลยเหมือนกันนะคะ เพราะเราไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ แต่เราเคลื่อนที่ได้ค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นคนเราก็จำเป็นจะต้องไปหาอาหารกินเหมือนกันนะคะแล้วคนเราก็กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็นอาหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับกลุ่มสุดท้ายค่ะครูเปาที่คุณนิดเคยพูดไป
อา
กลุ่มสุดท้ายที่เป็นกลุ่มพิเศษ
พิเศษยังไงคะคุณนิด
กลุ่มนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงชื่อกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นเห็ดถ้าเป็นเห็ดเนี่ยเด็กๆจะรู้จักใช่ไหมคะ
อาค่ะ อา ค่ะใช่ค่ะคุณนิด
ค่ะ
อา
ครูเปาชอบกินเห็ดอะไรเนาะ
ก็จะมีเห็ดนางฟ้า
ค่ะ
เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือชื่อที่ครูเปาชอบกินเนาะ เป็นเห็ดที่ครูเปาชอบนั่นเองนะคะเด็กๆหลายคนก็น่าจะชอบเห็ดแบบที่ครูเปาพูดมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เขาไม่ใช่แค่เห็ดธรรมดา เขามีความพิเศษมากเลยนะคะครูเปา
ค่ะ พิเศษยังไงคะคุณนิด
ในกลุ่มนี้เขาจะมีเพื่อนของเขาอยู่ด้วยนะคะ
อาเพื่อนเพื่อนของเขาคืออะไรอะ
เพื่อนของเขาคือรา
อา
แล้วก็จุลินทรีย์กับแบคทีเรียด้วยเหมือนกันนะคะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย
รา อาค่ะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่บางตัวนะคะที่เป็นเห็ดอะค่ะเขาสร้างอาหารเองได้นะคะเหมือนกับพืชเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เคลื่อนที่ไม่ได้แต่ทีเนี้ย
อืม
ไม่เหมือนพืชอย่างเดียวเลยคือไม่มีคลอโรฟิลล์เพราะเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเห็ดส่วนใหญ่จะไม่ใช่สีเขียวค่ะจะเป็นสีขาว
ไม่มีคลอโรฟิลล์ อาสีขาว
สีเทานะคะหรือสีเหลืองบ้างบางส่วนก็จะมีสีแดงบ้างนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเห็ดเนี่ยไม่มีสีเขียวเลยดังนั้นก็เลยไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชค่ะทีนี้เขาก็ไม่ใช่สัตว์อีกเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ อืมค่ะ อาทำไมถึงไม่ใช่สัตว์คะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียเหล่านี้เขาสามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้นะคะแต่ทำไมล่ะ
ค่ะ ทำไมคะ
ทำไมถึงไม่ใช่สัตว์ก็ไม่มีหูไม่มีตาไม่มีอวัยวะส่วนอื่นๆที่เหมือนกับสัตว์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้อยู่ในกลุ่มสัตว์ก็ถูกแยกออกมาในกลุ่มพิเศษที่มีลักษณะที่ไม่เหมือนเพื่อนนั่นเองนะคะอันดับแรกมาดูก่อนว่าเห็ด
มีวาย อ๋อ ใช่ค่ะคุณ ค่ะ ค่ะ เห็ด
เกิดที่ไหนพบที่ไหนได้บ้างนะคะเห็ดเนี่ยจะชอบเกิดตามพื้นดินนะคะหรือบนขอนไม้เรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในส่วนของการย่อยสลาย
อา ที่ไหนคะ ค่ะ อืมค่ะ
หรือทำลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วนั่นเองนะคะ
ค่ะคุณนิด
เพื่อที่จะทำให้เป็นปุ๋ยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เห็ดเกิดจากความชื้นด้วยเหมือนกันนะคะอาศัยปัจจัยเรื่องความชื้นเกิดขึ้นด้วย
อา ค่ะ
เห็ดเกิดจากความชื้นแล้วก็จะมีสปอร์เล็กๆเกิดขึ้นทีนี้สปอร์ของเห็ดอะค่ะถูกลมพัดไปตกตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบนพื้นดินหรือบนซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะคะ
อืม
ก็จะมีการเจริญเติบโตหรืองอกขึ้นมาเป็นเส้นใยขาวๆเล็กๆอะค่ะครูเปา
อาครูเปาเคยเห็นค่ะ
ค่ะก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจากนั้นก็จะกลายเป็นเห็ดชนิดต่างๆหรือเป็นเชื้อราชนิดต่างๆนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาเรามาดูกันก่อนว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นเห็ดราก็จะมีในส่วนของเห็ดที่กินได้อย่างที่ครูเปาเคยพูดไปกับเห็ดกินไม่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เห็ดกินได้เนี่ยให้สังเกตง่ายๆเลยสีสันจะต้องไม่ฉูดฉาดค่ะ
ค่ะ
มีสีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเทาอ่อนเงี้ยค่ะสามารถรับประทานได้
อา อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องดูที่ผิวของเห็ดด้วยนะคะที่ลำต้นค่ะถ้าลำต้นเป็นผิวเรียบสามารถรับประทานได้แต่ถ้าเป็นเกล็ดลักษณะคล้ายๆเกล็ดปลาอันนี้กินไม่ได้นะคะครูเปา
ค่ะ
ถือว่าเป็นเห็ดพิษเลยก็ว่าได้นะคะและที่สำคัญที่ดอกเห็ดด้านบนนะคะหรือที่เรียกว่าหมวกเห็ดนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีสีสันที่เป็นสีเหลืองส้มบ้าง
อาไข่แพงมาก
สีแดงบ้างเงี้ยค่ะให้เดาไว้ก่อนเลยว่ากินไม่ได้แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะคุณนิด
อาจจะเป็นเห็ดพิษก็ได้นะคะ
ค่ะ
เห็ดพวกนี้เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วถ้าเป็นเห็ด ที่รับประทานไม่ได้หรือเรียกว่าเห็ดพิษเนี่ย
ค่ะ
จะส่งผลเสียกับร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวหายใจไม่ออกนะคะหรือเห็ดบางชนิดมีพิษร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ใช้ประโยชน์จากเห็ดด้วยเหมือนกัน
อาใช้อะไรคะคุณนิด
เห็ดบางชนิดเนี่ยสามารถนำมาสกัดเป็นยารักษาโรคก็ได้หรือเป็นอาหารเสริมก็ได้นะคะเช่นเห็ดหลินจืออย่างเงี้ยค่ะครูเปามีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อืม อาค่ะใช่ ค่ะ
ในทางการแพทย์ปัจจุบันเนี้ยก็นำมาสกัดเป็นยารักษาโรคด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วต่อมานะคะเรามาดูในส่วนที่ เป็นจุลินทรีย์บ้าง
อ่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้อาจจะเคยได้ยินชื่อเนาะ
คุ้นๆหูค่ะคุณนิด
ค่ะ จุลินทรีย์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆเลยค่ะครูเปา
ค่ะ
เล็กขนาดไหนเล็กขนาดที่ตาเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ
เราต้อง
ถ้าจะเจอทำไงดีคะ
ส่องกล้องจุลทรรศน์สิคะคุณนิด
ใช่ค่ะต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เท่านั้นนะคะถึงจะเห็นว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้จุลินทรีย์เนี่ยมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
เขามีประโยชน์ในเรื่องของการอยู่ในอาหารค่ะอาหารบางประเภทจะมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่
อืม คิดก่อนนะ
อยู่ที่ไหนบ้างคะ
อะไรนะ อยู่ในนมเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะจะเป็นจุลินทรีย์ที่ชื่อแลคโตบาซิลลัสนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อยู่ในนมเปรี้ยวที่เด็กๆชอบรับประทานนั่นเองค่ะซึ่งจุลินทรีย์ชนิดนี้ก็จะมีอยู่ในร่างกายมนุษย์เราอยู่แล้วนะคะมีประโยชน์ด้วยนะคะทำหน้าที่ในส่วนของการย่อยอาหารค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราสามารถขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราได้รับจุลินทรีย์ประเภทนี้เข้าไปมากๆค่ะครูเปา
ก็จะ
ส่งผลเสียนะคะทำให้ท้องเสียอาเจียนเวียนหัวคลื่นไส้หรืออาหารเป็นพิษก็ได้นะคะ
เอ๊ะ อืม อาค่ะคนนี้
เพราะฉะนั้นไม่ควรรับประทานเกินปริมาณที่กำหนดนั่นเองค่ะต่อไปนะคะแบคทีเรียก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะแต่แบคทีเรียเนี่ยจะส่งผลเสียกับร่างกายนะคะ
ค่ะอืม ค่ะ ส่งผลเสียยังไงคะคุณนี้
อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปอดบวมวัณโรคหรืออหิวาตกโรคก็ได้นะคะ
ค่ะ อาค่ะ
ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับอาหารที่เรารับประทานนี่แหละค่ะถ้าเรารับประทานอาหารที่ ค้างคืนนะคะหรือว่า อาจจะมีแมลงวันตอมแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตนะคะและเมื่อเราเผลอรับประทานเข้าไปเนี่ยส่งผลเสียกับร่างกายแน่นอนนะคะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตในกลุ่มสุดท้ายนะคะ
ค่ะคุณนิด
ทีนี้เดี๋ยวครั้งหน้านะคะคุณนิดจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสัตว์แต่ละประเภทนะคะซึ่งกลุ่มสัตว์เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็จะมีทั้งกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ
ค่ะ และ
กับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะแล้วก็กลุ่มต่อมาจะเป็นกลุ่มพืชค่ะครูเปา
ที่มีกระดูกสันหลังค่ะ ค่ะ
พืชเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นทั้งพืชมีดอกและก็ไม่มีดอกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเนื้อหาที่น่าสนใจเหล่านี้จะถูก เอาไว้
ทันที
EP หน้านั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณนิดจะมาเล่าให้ฟังว่ามีความพิเศษยังไงและมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ
หน้า อืม ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยเนาะ
อืม ใช่ค่ะคุณนิดก่อนอื่นก่อนที่จะไปอย่าลืมกดอะไรคะคุณนิด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งเพื่อ ค่ะ
จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆนะคะที่คุณครูนำมาฝากนั่นเองค่ะ
ไม่ได้ ที่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของพวกเรา2คนแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ค่ะเลย ขอได้ปะ ไม่ได้ซ้อมตอนจบ
ลื
<laughs> ลืมตอนจบ
มคุยกันตอนจบ
เอาใหม่เอาตอนจบใหม่นะ
อาจารย์
โอเคอย่ารีบดิ <laughs> ห้าเทคไงห้าเทคไงตรงไหนนะตรงไหนนะ
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ให้เปาจบหรือให้พี่จบ
ให้พี่นี้ก็ได้
ค่ะและสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะเด็กๆให้กลับไปอ่านทบทวนบทเรียนด้วยนะคะแล้วก็ในครั้งหน้าค่ะคุณครูก็จะมีเนื้อหาสาระน่ารู้มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครู2คนแล้วนะคะพบกันใหม่
แบบวันนี้หมดเวลา
EP หน้าค่ะบ๊ายบาย
นะคะบ๊ายบาย